ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 34 34 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 88 88 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 488 488 รางวัลเลข 5 ตัว เลขที่ออก 13488 13488 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในวาระดีๆ ขึ้นปีใหม่ 2568 ปี 2025 ขอทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดนะครับ ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไป โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ